ในโลกที่มืดมิด มังกรไฟผู้ยิ่งใหญ่โผล่ขึ้นมาจากลึกสุดของภูเขาไฟ เปลวเพลิงกำลังลุกโชนทุกสิ่งที่ขวางทางมันจะต้องพินาศ มังกรไฟไม่ใช่แค่ตำนาน มันคือพลังที่ไม่สามารถควบคุมได้ ในที่สุดมันก็ปรากฏตัวให้โลกได้เห็น มันไม่ใช่เพียงสัตว์ประหลาด มันคือจิตวิญญาณแห่งไฟ มังกรไฟนั้นมีพลังไม่เพียงแค่จากเปลวเพลิง แต่ยังรวมถึงความร้อนที่ทำให้ทุกสิ่งในเส้นทางมันกลายเป็นเถ้าถ่าน มันไม่ใช่แค่การทำลาย มันคือการเปลี่ยนแปลงโลกในพริบตา มังกรไฟนั้นมีพลังไม่เพียงแค่จากเปลวเพลิง แต่ยังรวมถึงความร้อนที่ทำให้ทุกสิ่งในเส้นทางมันกลายเป็นเถ้าถ่าน มันไม่ใช่แค่การทำลาย มันคือการเปลี่ยนแปลงโลกในพริบตา ในตำนาน มังกรไฟมีความลับที่ซ่อนอยู่ภายในตัวมัน ใครที่สามารถควบคุมพลังของมันได้จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ การค้นหาความลับของมังกรไฟไม่ใช่แค่การเผชิญหน้า แต่มันคือการเข้าใจพลังที่ไม่มีใครเคยเห็น มังกรไฟไม่ใช่แค่สัตว์ร้าย มันคือพลังที่ไม่มีใครสามารถควบคุมได้ หากใครสามารถควบคุมพลังของมังกรไฟได้ โลกทั้งใบจะอยู่ในมือของเขา